ดวงชีวิตพุทธจิตธรรมญาณ ในประตูนิพพานปิดอยู่มิรู้ได้ บัดนี้พระวิสุทธิอาจารย์ได้โปรดไข ช่วยเวไนยเห็นหนทางสว่างพลัน พระโอวาทท่านหลี่ตงปิง เมตตา ศีลข้อที่ 1 เว้นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต สรรพสัตว์ล้วนธรรมญาณที่แบ่งมาจากพระแม่องค์ธรรม ประคองเมตตาธรรม และจิตใจที่เวทนาน่าสงสาร ถนอมรักษาชีวิตเร่งปล่อยสัตว์ ศีลข้อที่ 2 เว้นจากการลักขโมย มีจิตละโมบโลภในสินบน ข่มขู่หลอกลวง ไร้มนุษยธรรม ให้ความสำคัญกับมโนธรรม ละอายต่อความชั่วทั้งปวง รู้จักให้ทาน ช่วยเหลือและใจรู้พอเพียง ศีลข้อที่ 3 เว้นจากการประพฤติผิดในกาม ตัดมิจฉาทิฏฐิและขจัดความหลง เพิ่มสัจจพลัง รักษาจริยะระเบียบ อ่อนน้อมถ่อมตนสุจริต อิสระเสรี มีความสุขเหลือคณา ศีลข้อที่ 4 เว้นจากการพูดปด พูดเพ้อเจ้อ พูดหยาบคาย พูดส่อเสียด สอพอ ทำลายคุณธรรมของปาก ถือสัจจะเป็นอันดับแรก ตัดเรื่องนินทาไร้สาระ คำสัตย์จริงใจ บำเพ็ญจริยาความประพฤติ ศีลข้อที่ 5 เว้นจากการดื่มสุรา เสพของมึนเมา จิตเลอะเลือน หมกมุ่นขุ่นมัว ขาดสติ ทำปัญญาให้สว่างไสว ขจัดความคิดที่ชั่วร้าย จึงจะไม่รู้สึกเสียใจภายหลัง